สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊พัดก็จะมาสรุปตัวเลขแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ มีสี่สำนักดังเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ เจ๊พัดก็สิมาอัปเดตเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ตัวเลขก็จะค่อนข้างหลายโต ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเลือกเบิ่งเนาะค่ะ ถืกจิตถืกใจเฮาก็จั่งซื้อเนาะค่ะ มื้อนี้เจ๊พัดก็จะนำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องโค้งสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เริ่มที่ปู่สารคามเนาะค่ะ ใกล้ๆ ปู่สารคามเนาะค่ะ เพิ่นสรุปโค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะ คืองวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะ เพิ่นเลขเต่างับเนาะค่ะ ที่เพิ่น เลขเต่างับของปู่ก็จะได้ 957 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่คือเลขเต่างับเนาะค่ะเนาะ 957 เนาะค่ะ วันนี้ก็จะมีเลขน้องแมวเนาะค่ะเนาะ เลขน้องแมวนี่ก็ 857 เนาะค่ะ เลขเต่างับกับเลขน้องแมวก็จะตรงกันที่ 57 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง 857 แล้วก็เพิ่นก็จะมีตัวรองให้เนาะค่ะ 97 57 58 คือเพิ่นสลับเลขเนาะค่ะ แล้วก็ตัวกันเพิ่นคือ 96 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ตัวกันของปู่ก็คือ 96 เพิ่นก็สิขีดเส้น เพิ่นก็สิเน้นที่ 58 เนาะค่ะเนาะ เพิ่นเน้นที่ 58 ส่วนก็สิมีเลขนิมิตฝันของปู่อีกเนาะค่ะ เลขนิมิตฝันของปู่ก็จะเป็นมีตัวเดียวเนาะค่ะ 750 เนาะค่ะเนาะ นี่คือเป็นแนวทาง เป็นแนวทางตัวเลขของปู่สารคามเนาะค่ะเนาะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องชื่นชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนาะค่ะเนาะ ผิดถูกประการใดก็ขออภัยเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ถ้าถืกอกถืกใจก็จั่งค่อยจัดเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขมันก็หลายสำนักหลายอาจารย์ มันก็อาจจะหลายโตเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ต่อมาเนาะค่ะ ปู่จำเนาะค่ะเนาะ ปู่จำดอนปู่ตาเนาะค่ะ สี่สำนักดังเนาะค่ะงวดนี้ ปู่จำดอนปู่ตาเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะ ส่วนตัวเลขของปู่จำก็เลขสามตัวเพิ่นก็จะให้ 474 เนาะค่ะเนาะ 474 แล้วก็เลขเพิ่นจับคู่ให้ก็สิมีอยู่หกชุดเนาะค่ะ มี 83 85 เนาะค่ะ 90 89 แล้วก็ 82 กับ 94 เนาะค่ะ ปู่เพิ่นก็จะขีดเส้นใต้ที่ 85 คือกันเนาะค่ะ ปู่สารคาม 58 ปู่จำดอนปู่ตานี่คือ 85 เนาะค่ะ นี่คือเลขปู่จำดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องกะเบิ่งเด้อค่ะว่า ถ้าชอบก็ตามเนาะค่ะ ถ้าบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง นี่คือตัวเลขของดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะ ปู่จำดอนปู่ตา แล้วก็มีปู่ค่ายร่มไทรเนาะค่ะ เพิ่นบ่เคยหลุดจักงวดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่างวดนี้ก็จะค่อนข้างหลายโตเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง แต่ปู่เพิ่นก็จะขีดเส้นให้เนาะค่ะ ที่เพิ่นขีดติ๊กถืกนี่คือหมายถึงว่า เลขที่เพิ่นเน้นเนาะค่ะ ที่เพิ่นวงกลมขีดถืกก็คือเลขโตที่เพิ่นเน้นเนาะค่ะ ปู่ค่ายร่มไทรเนาะค่ะ งวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เนาะค่ะ เพิ่นก็จะมีเลขติด เพิ่นก็มี 3 มี 4 มี 8 เนาะค่ะ วิ่งส่วนบน วิ่งบนเพิ่นให้ 3 กับ 4 เนาะค่ะเนาะ ของปู่ค่ายร่มไทรเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็จะมี 35 เนาะค่ะ 45 46 อันนี้คือเพิ่นขีดถืกให้เนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นขีดถืกให้ 28 กับ 80 นี่เป็นเลขล่างเนาะค่ะเนาะ แล้วปู่มาเขียนทางใต้ให้คือ 947 ปู่ว่าเลข 47 นี่ มันขึ้นเทิงบนแล้วก็ลงล่างได้ ปู่ก็เลยเขียนให้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ปู่ว่าเลข 47 นี่สามารถขึ้นบนได้ลงล่างได้ แต่ว่าส่วนตัวอื่นนี่ปู่จะแยกอย่างชัดเจนเนาะค่ะว่าล่างคือล่าง บนคือบนเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง แต่มี 47 ตัวเดียวที่ว่าสามารถไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ กับ 35 เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง 35 กับ 28 นี่ก็ไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้องก็เบิ่งดีๆ เนาะค่ะ ตอนแรกก็นึกว่ามันหลายโตเนาะค่ะ แต่ว่ามันจะเป็นเลขตัวเดียวกันที่ปู่เพิ่นเขียนไว้เนาะค่ะ แล้วส่วนเลขบนเนาะค่ะ อันนี้เมื่อกี้คือเลขล่างเนาะค่ะ ส่วนเลขบนก็จะมี ปู่ก็จะวงกลมให้ 535 เลยเนาะค่ะ เลขบน แล้วปู่จะขีดเส้นให้ที่ 28 19 กับ 20 ปู่จะวงกลมที่ 20 เนาะค่ะเนาะ สงสัยปู่จะเน้นตัวนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มี 15 มี 35 เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง 35 นี่ก็จะไปได้เทิงบนเทิงล่างเนาะค่ะ กับ 28 กับ 47 เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เป็นแนวทางเนาะค่ะ ของปู่ค่ายร่มไทรเนาะค่ะ ที่เพิ่นขีดไว้ ถ้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดชื่นชอบตัวใดก็เลือกซื้อได้เนาะค่ะเนาะ เลือกได้เนาะค่ะ เลือกใช้วิจารณญาณเบิ่งว่า บางทีมันอาจจะตรงกับเลขความฝันเฮาบ่ เฮาก็ไปจับใส่ เฮาชอบตัวใดจั่งซี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ถ้าไปซื้อทั้งหมดมันก็จะบ่ไหวเนาะค่ะเนาะ นี่คือเป็นเลขปู่ค่ายร่มไทรเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ แล้วสำนักสุดท้ายเนาะค่ะ เพิ่นก็เลขเพิ่นบ่หลายโตเด้อค่ะ ปู่ เลขปู่เพิ่นบ่หลายโต ตั้งแต่มื้อแรกจนมื้อสุดท้ายเนาะค่ะ ปู่ 578 ต่อให้เพิ่นเสนอแนวทางมากมายหลายอย่างหลายทาง เลขซองเอย เลขซอง เลขวิ่ง เลขทุกเลขมา ปู่ก็ยังสรุปอยู่โตเก่าเนาะค่ะ เฮาก็เอาสรุปของที่ปู่ 578 เนาะค่ะ ที่เพิ่นสรุปนี่ เฮาเอาที่เพิ่นสรุปเลยเนาะค่ะ เลขวิ่ง เลขวิ่ง 3 ล้าน เลขวิ่งมาจากหลายๆสำนักเนาะค่ะ เลขซองเลขหยัง แต่ว่าปู่ก็ยังเน้นให้โตเก่าคือที่ปู่ให้ตั้งแต่แรกๆเลยเนาะค่ะ ก็ยังเป็นโตเก่าอยู่คือเก่า ก็คือ เด่นบนเพิ่นก็คือ 93 กับ 53 เด่นล่างคือ 97 เนาะค่ะ แต่ว่าปู่บอกว่าพอเลขมีคนฝันเนาะค่ะเนาะ เพิ่นฝันแม่น พระเพิ่นฝันแม่น เพิ่นงวดที่แล้วเพิ่นว่า 2 อยู่ท้ายล่างเด้อว่าซั่น แต่ว่างวดนี้เพิ่นว่า 3 อยู่ท้ายล่าง บัดนี้เจ๊พัด เจ๊ปู่ให้บนมา เจ๊พัดก็เลยเขียนเป็นบนล่างให้เลยเนาะค่ะเนาะ 93 กับ 53 เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยเขียนเป็นบนเป็นล่างเลย เพราะว่ามีพระรูปหนึ่งนะคะ เพิ่นฝันแม่น งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า 2 อยู่ท้ายล่างนะคะ เลขล่าง 2 อยู่ท้าย มันก็ออก 92 แม่นบ่ค่ะพี่น้อง แต่ว่างวดนี้เพิ่นเน้นย้ำมาว่า 3 อยู่ท้ายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ล่างเด้อค่ะเด้อ 3 อยู่ท้าย เพิ่นเน้น เพิ่นเว้าแบบนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุด เจ๊พัดก็เป็นเพียงแนวทางมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟัง นี่ส่วนโค้งสุดท้ายของปู่ 578 เนาะค่ะ เพิ่นจะเน้นย้ำมาแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ได้เล่าความฝันของพระรูปหนึ่งให้ฟังเนาะค่ะ ว่าเพิ่นว่า 3 อยู่ท้ายล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ก็คือก็ให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เจ๊พัดก็ คลิปนี้เจ๊พัดก็สิมีสี่สำนักมาอัปเดตเนาะค่ะ ถ้าอัปเดตทั้งหมดเลยมันก็จะหลายเกินไปเนาะค่ะ ก็ให้พ่อแม่เฮ็ดเป็นคลิปๆไปเนาะค่ะ ค่ะ คลิปหน้าก็เจ๊พัดก็จะมาสรุปเลขของปู่ 40 กับปู่ 38 กับปู่ 72 เนาะค่ะ กับวัดกุดแห่เนาะค่ะ ที่เพิ่นเลขเพิ่นบ่หลุดเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิมาสรุปว่าปู่เปลี่ยนแปลงแบบใดบ่เนาะค่ะเนาะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องติดตามชมในคลิปต่อไปเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เจ๊พัดก็แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบในคลิปก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ อัชราแชนแนลเด้อค่ะ เจ๊พัดก็ขอฝากช่องแหน่เด้อค่ะ ช่องอัชราแชนแนลเด้อค่ะ เป็นช่องทางยูทูบ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ